สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนนะคะ มุมนี้ก็คือมุมที่มีดอกไม้ที่มีสีสันโอ้โห ดอกสีม่วงนะคะ ตัดกับชุดสีเหลืองอร่ามงามตาของดีเจอ้อม แล้วก็ปากสีส้มๆ <laughs> สีสันจิตจัดมากเลยวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ชิลไหมวันนี้ก็ไม่ถือว่าชิลนะคะอ้อมก็ทำงานหลายอย่างนะคะ แต่ก็ยังไม่ครบทุกอย่างที่จะต้องทำ <laughs> นะคะ ยังขาดอยู่บางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็มีงานที่สถานีค่ะนะคะทำงานที่สถานีเหมือนเดิมปกตินะคะ วันนี้ก็ไปสอนพิเศษนักเรียนใหม่ ผู้ปกครองน้องสนใจอยากจะให้สอนพิเศษในช่วงปิดเทอมนะคะ ก็ได้ไปสอนวันแรกนะคะ วันแรกที่ดิจ้อมสอนเด็กๆเนี่ยนะคะเขาจะเกรงๆหน่อย แต่อ้อมก็แบบทำตัวปกตินะคะ เป็นกันเองกับน้องๆเด็กๆเขานะคะ เดี๋ยวดูว่าต่อไปเขาก็คงจะแบบว่าคุ้นเคยกับเรามากขึ้น แล้วก็มีความเป็นกันเองมากขึ้นนะคะ แรกๆเด็กๆก็จะเกรงก็จะทำตัวไม่ถูกแบบเหมือนกับว่าแบบตั้งใจเรียนอะทุกคน <laughs> ตั้งใจเรียนนะคะแต่อ้อมก็จะสอนแบบสไตล์ของอ้อมก็คือแบบชิลๆไปนะคะ ชิลๆไปให้เด็กเขาสนุกให้เด็กเขาผ่อนคลายเราไม่ได้ที่จะต้องแบบว่าให้เด็กแบบจะต้องได้จะต้องแบบเข้มข้นอะไรขนาดนั้นนะคะ ต้องเป็นบรรยากาศการเรียนการสอนนะคะที่แบบชิลๆไปสนุกๆไปบางทีก็สอนไปเล่นไปกับเด็กก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการสอนชิลๆสบายๆของดิจอมนั่นแหละนะคะพูดถึงคลิปที่ผ่านๆมาที่ผ่านมาตั้งแต่หลายวันมาแล้วนะที่อ้อมลงคลิปว่าอ้อมไปส่งเอกสารแล้วอ้อมก็ไปแวะกินส้มตำเนาะนะคะที่ร้านเพื่อน ก็คือเป็นเอกสารอะไรนะคะ ยังไม่ได้เล่ารายละเอียดให้ฟังเลยว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรืออะไรยังไงนะคะ คือเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นนะคะเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็คือว่าเรื่องของเรื่องก็คือว่าดีเจ้าเนี่ยได้รับข้อความนะคะจากพี่ที่อ้อมก็สนิทกันนะคะ เพราะว่าอ้อมก็สอนพิเศษให้ลูกสาวนะคะของพี่เขาอยู่ ทีนี้เนี่ยนะคะด้วยความที่เราก็สนิทกันเราก็คุยแชทกันตลอดนะคะอ้อมก็ได้รับข้อความมาว่าเขาบอกว่าเขายืมเงินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเขาจะโอนคืนให้เขาว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยนะคะอ้อมก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยนะทุกคนแล้วทีนี้เนี่ยนะคะอ้อมก็ไปโอนตังค์ให้เขาที่ร้านสะดวกซื้อนะคะแห่งหนึ่งทีนี้เนี่ยนะคะโดยการโอนผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ คือสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยนะคะมันเป็นบาร์โค้ดให้เราไปสแกนอ้อมก็บอกว่ามันสแกนไม่ได้ เขาก็เลยให้เป็นเบอร์มานะคะเป็นเบอร์ที่จะต้องแบบโอนเงินเข้า Money Wallet นะคะ ซึ่งก็ได้โอนเข้านะคะ พอโอนเข้าแล้วเหมือนกับว่าแบบเขาได้เงินแล้ว แล้วเขาก็อยากได้อีก เขาอยากได้เพิ่มนะคะ เขาก็เลยขอเพิ่มโดยอ้างว่าเขาแบบยังไม่ได้จ่ายค่าไฟ คือเขาขอเพิ่มอีกได้ไหมนะคะ อ้อมก็เลยแบบพอดีมีอยู่ในโทรศัพท์อีกนะคะ ก็เลยโอนไปเพิ่มเติมนะคะ จากที่โอนรอบแรกไปเนี่ย 2,000 คงจะเห็นตังเข้าแล้วนะคะ อยากได้อีก อยากได้เพิ่ม ขออีก 1,000 ก็เป็น 3,000 ไปแล้วทุกคน อ้อมก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยนะ จนอ้อมไปถึงบ้านของน้องที่จะต้องเรียนพิเศษกับอ้อม ต้องไปสอนน้องอยู่แล้ววันนั้นนะคะ ปรากฏว่าคือพี่อะค่อนข้างที่จะวุ่นวุ่นดูวุ่นวุ่นดูแบบกังวลกังวลนะคะ ก็เลยได้พูดคุยกันนะคะ ปรากฏว่าถูกแฮ็กเฟซแล้วก็มีแบบว่าโทรไปยืมตังค์แบบคนเยอะเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีแม้กระทั่งที่แบบว่าไปหลอกให้พระโอนเงินให้นะคะ เพราะว่าพี่เขาเป็นสายบุญ แล้วก็คือแบบเห็นแชทกับใครอย่างเงี้ยก็คงจะไปหมดเลย คงจะแชทไปหมดเลย แล้วคนเชื่อคนหลงเชื่อนะคะ หนึ่งในนั้นก็คืออ้อมอะอ้อมก็หลงเชื่ออ้อมคิดว่าเป็นพี่เขาจริงๆนะ ซึ่งเราก็สนิทกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยเรียบร้อยค่ะนะคะ ของอ้อมโดนไป 3,000 3,000 ทีนี้นะคะ คนอื่นก็โดน ไม่รู้ว่าโดนเยอะโดนมากโดนน้อย โดนหลายคนขนาดไหน แต่แน่นอนนะคะ คิดว่าวันนั้นสแกมเมอร์น่าจะได้ไปเยอะอยู่ แล้วทีนี้พอเห็นเงินเข้าอีก 1,000 รวมเป็น 3,000 จากอ้อมนะคะเขาก็ส่งข้อความมาอีกเขาส่งข้อความมาอีกนะคะ แล้วเขาก็แบบโทรมาเลยนะคะ โทรมาเลย แล้วช่วงนั้นเนี่ยอ้อมกำลังแบบว่าคุยกับพี่เจ้าของ Facebook ที่ถูกสแกมเมอร์นะคะแฮ็กเฟซไปแล้วก็มายืมเงินเนี่ยนะคะ พี่เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวพี่จะให้แฟนพี่คุยนะคะอ้อมก็เลยเอาโทรศัพท์ของอ้อมเนี่ยให้แฟนพี่ก็เป็นคนคุยพอได้ยินเสียงผู้ชายพอได้ยินเสียงผู้ชายนะคะ ทางนู้นก็เลยแบบปิดสายไปนะคะ ก็เลยปิดโทรศัพท์ไปแบบอันนี้นะคะ ก็เลยแบบอันนี้ไปเลย แล้วทีนี้เนี่ยนะคะ คือแบบว่าเขาจะขอเพิ่มอีกนะคะเขาจะขอเพิ่มอีกอ้อมก็เลยแบบ พออ้อมรู้แล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอ้อมก็เลยบอกว่าคุณเป็นสแกมเมอร์ใช่ไหมคือตอนเนี้ยอยู่กับพี่เขาแล้วนะ ก็คือแฮ็กเฟซของพี่เขาแล้วก็มาหลอกคุยกับเราหลอกคุยกับทุกคนเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ยืมตังค์แบบเยอะมากนะคะอ้อมคิดว่าคนโดนเยอะมากนะคะในเคสนี้ แล้วก็เลยปรากฏว่าอ้อมกำลังจะส่งข้อความกลับนะคะ บอกว่าให้โอนกลับคืนมาเต็มจำนวน ไม่งั้นอ้อมจะดำเนินคดีตามกฎหมาย ปรากฏว่านะคะเขาก็บล็อกอ้อมไปก่อนแล้วเขาก็อ้อมก็ส่งข้อความไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาบล็อกก่อนโอเคนะคะ ในเมื่อ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วอ้อมก็เลยหลังจากที่อ้อมสอนพิเศษนะคะ ก็ไม่เรียบร้อยดีเลยวันนั้นกระวนกระวายใจกันมากเลยนะคะ แล้วก็แบบด้วยสภาพอากาศที่ไม่ค่อยดีด้วยวันนั้นก็เลยต้องมาเช็คดูสถานีอีกนะคะ ทีนี้ หลังจากนั้นนะคะอ้อมก็เลยไปที่สถานีตำรวจ แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันแจ้งความ นะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ถามนะคะว่าสอบถามว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น มีความเป็นไปเป็นมายังไงนะคะอ้อมก็เล่าเหตุการณ์รายละเอียดทุกอย่าง นะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าคือเหตุการณ์แบบนี้การโอนเข้า wallet แบบนี้ไม่ค่อยเจอ ส่วนมากเนี่ยจะเจอแบบบัญชีแล้วมันสามารถเช็คได้ง่ายนะคะ แต่ในเคสนี้จะทำยังไงจะต้องเริ่มต้นยังไงนะคะ คือก่อนหน้านั้นที่อ้อมจะไปแจ้งความเนี่ยอ้อมก็ได้โทรเข้ากับบริษัทแล้วนะคะ call center ของบริษัทแล้ว อ้อมก็บอกว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้นะคะ ทาง call center ของบริษัทเขาก็ให้เป็นเลข ID มาเพื่อที่จะเอามาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ แล้วก็ส่งอีเมลมานะคะ ว่าให้เรานะคะดำเนินการแบบไหนบ้าง ใช้เอกสารอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีตัวอย่างที่เราจะต้องแบบว่าเป็นหนังสือจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ซึ่งลงตราประทับนะคะ อันนี้ก็อ้อมก็เช็คอีเมลอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็เลยได้ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็ได้ทำตามขั้นตอนที่ทางบริษัทได้บอกว่าให้เราติดต่อกลับไปยังไง ให้เราส่งหนังสือไปนั่นแหละนะคะอ้อมก็เลยได้หนังสือจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ แล้วก็เอาหนังสือนะคะไปส่งในวันถัดไป ก็ส่งทางไปรษณีย์นะคะ ทีนี้ทาง บริษัทเขาก็จะหาข้อมูลนะคะให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างของการรอเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า คือทางเจ้าหน้าที่นะคะก็บอกว่าถ้าหากว่าขั้นตอนเป็นยังไงถึงไหนยังไง ก็อยู่ในช่วงที่อ้อมกำลังรออยู่รอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่นะคะว่า จะดำเนินการขั้นตอนยังไงต่อนะคะ คือเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบเนี้ยนะคะ ไม่ว่าจะซื้อของแล้วโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของนะคะ อยู่ๆเงินหายออกจากบัญชีอ้อมเจอลักษณะแบบนี้ มาเนี่ย สองครั้ง ครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่3ก็เลย ถามว่าแบบ รู้สึกกังวลใจอะไร คืออ้อมคิดว่าถ้าได้คืนนะคะ ได้เงินกลับคืนก็ได้ก็ดีก็ถือว่าโชคดี แต่ถ้าไม่ได้กลับคืนนะคะอ้อมได้แจ้งความแล้วอ้อมก็อยาก จะ ให้แบบคดีมันถึงที่สุดนะคะ เพราะว่าอ้อมก็แจ้งไปกับทางเจ้าหน้าที่ว่าขอดำเนินคดีนะคะ จนถึงขั้นสุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยู่ในระหว่างการรอทางเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าหากว่ามีความเปลี่ยนแปลงนะคะ มี ความเคลื่อนไหวยังไง เดี๋ยวอ้อมจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันนั่นแหละว่าจะได้เงินกลับคืนมาไหมจำนวน 3,000 บาท ได้คืนกลับคืนมาไหมถามว่าไม่ได้คืนเสียดายไหมไม่ได้เสียดายตัวเงินค่ะนะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้คืนนะคะ ก็อยากจะให้คนที่ทำผิดได้รับโทษก็แค่นั้นเองนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปหลอกลวงคนอื่น หลอกคนเนี่ยนะคะ คือแบบคนที่โดนหลอกเนี่ยบางคนเนี่ยคืออาจจะเป็นเงินทั้งหมดที่เขามีอยู่บางคนเนี่ยอาจจะโดนไปเป็นหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ฝากประชาสัมพันธ์มานะคะ เพราะว่าอ้อมก็บอกว่ามีอะไรให้อ้อมช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ก็ยินดีนะคะ เพราะว่าอ้อมทำงานทางด้านนี้นะคะ ทางเป็นดีเจนักจัดรายการวิทยุอยู่แล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่านี่แหละดีเลยคือเรื่องนี้อยากจะให้ช่วยประชาสัมพันธ์ เพราะว่ามีคนโดนหลอกเยอะนะคะ แล้วก็แบบมีเคสแบบเป็น romance scam นะคะ ก็คือหลอกให้หลงรักแล้วก็แบบโอนเงินไปให้ก็โดนหลอกไปหมดไปเยอะมากนะคะเจ้าหน้าที่ได้เล่าให้อ้อมฟังแล้วก็อ้อมก็เลยว่าอ้อมก็ยินดีที่จะประชาสัมพันธ์ให้นะคะ หลังจากนั้นก็มาจัดรายการมันก็พูดเรื่องนี้แหละคุณผู้ฟังคะนะคะ พูดแบบทุกช่องทางสื่อของอ้อมเลยนะคะ ที่อ้อมมีนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องที่แบบกลายเป็นว่าเราต้องมาระวังมาระแวง <laughs> มาระวังนะคะ คือมันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วนะกับการที่แบบสแกมเมอร์หลอกโอนเงินอะไรต่างๆ ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วมันมีมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็อยากจะให้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ระวังตรงนี้นะคะ เพิ่มเติมเนาะบางทีมาโดยที่เราไม่รู้ตัวก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ในช่วงของการรอทางเจ้าหน้าที่ติดต่อมานะคะ เดี๋ยวถ้าหากว่ามีความเคลื่อนไหวยังไง เดี๋ยวดิจังจะมาอัปเดตให้ฟังเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะได้เงินกลับคืนมาไหม 3,000 บาท รอลุ้น 3,000 3,000 โอเคค่ะนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ